First Jobber อายุงานน้อย Subcontract พนักงานรายวัน รับต่อเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไป ก็ยังอยากได้บ้านที่ทำเลดี ติดถนนหลัก แต่มีความทันสมัย น่ารัก และที่สำคัญราคาต้องไม่แรงด้วยนะ เราเลยเลือกที่นี่ แสนรัก สิบเอ็ด ไปดูกัน ตรงนี้คือส่วนของโครงการพื้นที่เยอะมาก เหมาะกับการออกมารับลมวิ่งออกกำลังกาย และนี่ก็คือหน้าบ้านของเราหน้ากว้างถึง แปด เมตร เป็นสไตล์มินิมอลนอร์ดิก โดนใจเราแบบสุดๆ มีพื้นที่หน้าบ้านเอาไว้สำหรับการทำสวนหรือจะเป็นมุมกาแฟตอนเช้า น่ารักมากๆเลย มีพื้นที่ด้านข้างบ้านที่สามารถเปิดประตูออกมาจากตัวบ้านได้ ทำประโยชน์ได้อีกเยอะ แถมยังต่อเติมหน้าบ้านให้แล้ว เซฟตังค์ในกระเป๋าของเราได้เยอะเลย ดีมากๆ ห้องโถง กว้างมากๆ เราแต่งออกมาได้แบบนี้ น่ารักมากๆ วางได้ครบทั้งโซฟาทีวี มุมนี้เหมาะกับการพักผ่อนแบบสุดๆ และนี่ โต๊ะทานข้าว เราวางได้ตั้งสี่ที่นั่งเลยนะ เผื่อเพื่อนมาปาร์ตี้ที่บ้าน และนี่มุมที่ทุกบ้านต้องมี ห้องครัว ของเราแต่งออกมาเป็นแบบนี้นะ ฟังก์ชันดีมากๆเลย ไม่ว่าจะต้มผัดแกงทอดก็ทำได้ครบ และนี่ ลานซักล้าง ที่นี่มีให้ทั้งถังสำรองน้ำปั๊มน้ำ แถมให้แล้วอากาศหลังบ้านถ่ายเทดีสุดๆ ต่อไปสวรรค์ของคนรักการนอน ห้องนอน กว้างๆแบบนี้ สงสัยละสิว่าเราวางเตียงแบบไหน แบบนี้ไง เตียงคิงไซส์ ตู้เสื้อผ้าตู้ใหญ่ๆ วางได้ครบ น่านอนมากๆ ห้องนอนที่สอง ก็กว้างไม่แพ้กัน เราเอาไว้สำหรับเป็นห้องรับรองแขก ห้องน้ำ ทางโครงการเลือกใช้สุขภัณฑ์มีมาตรฐานของกะลัดเลย ใส่ใจเราแบบสุดๆ ดูมาถึงตรงนี้แล้ว ใครที่อยากมีบ้านน่ารักน่ารักแบบเรา แถมยังผ่อนถูกไม่อยากเสียค่าเช่าทิ้งเดือนละหลายหลายพัน ก็ลองสะกิดพี่ๆเซลล์ดูนะคะ นอกจากนี้ ในโครงการยังมีบ้านแบบสองห้องนอน สองห้องน้ำ สองที่จอดรถด้วยนะ ฝากบ้านน่ารักน่ารักแบบเราเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ แสนรัก สิบเอ็ด ทาวน์โฮมชั้นเดียว ติดถนนศุขประยูรเดินทางสะดวกมากๆ สำนักงานขายเปิดให้บริการทุกวัน เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา เลิกงานแล้วก็นัดมาดูได้นะ บ๊ายบายค่ะ